แปด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับถานซงอวิ้น tansongyun นักแสดงหญิงชาวจีนที่หลายคนหลงรักจากใบหน้าเด็กกว่าวัย และฝีมือการแสดงอันโดดเด่นมาทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นผ่าน แปด เรื่องน่ารู้กันเลย หนึ่ง หน้าเด็กตลอดกาล ถานซงอวิ้นเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ใบหน้าของเธอดูอ่อนเยาว์มาก จนหลายครั้งได้รับบทบาทที่อายุน้อยกว่าตัวจริงมาก เช่น บทบาท หลี่เจียนเจียน ในซีรีส์เรื่อง ถักทอรักที่ปลายฝัน ในปี สองพันยี่สิบ ที่เธอรับบทเป็นเด็กสาววัยเรียน แม้ในชีวิตจริงตอนนั้น เธอจะอายุ สามสิบ ปีแล้วก็ตาม สอง แจ้งเกิดจากซีรีส์ย้อนยุคฟอร์มยักษ์ เธอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นจากบทบาทพระสนมฉุนในซีรีส์ดังเรื่องเจิ้นหวน จอมนางคู่แผ่นดินในปี สองพันสิบสอง ซึ่งทำให้เธอเป็นที่จดจำในวงการ สาม ผลงานเด่นมากมาย เธอมีผลงานแสดงมาแล้วนับไม่ถ้วน และมีหลายเรื่องที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เช่น องครักษ์เสื้อแพร สองพันสิบเก้า รับบทเป็นหยวนจินเซี่ย มือปราบหญิงแห่งลิ่วซ่านเหมิน ถักทอรักที่ปลายฝัน สองพันยี่สิบ รับบทเป็นหลี่เจียนเจียน น้องสาวคนเล็ก ร้อยรักปักดวงใจ สองพันยี่สิบเอ็ด รับบทเป็นหลัวสืออี้เหนียง สาวสวยมีไหวพริบ เฉลียวฉลาด มีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมองโลกในแง่ดี และขอโทษทีฉันไม่ใช่เลขาคุณแล้ว สองพันยี่สิบสอง รับบทเป็นหนิงเหมิงเลขาสาวของลู่จี้หมิง ทำงานเก่งและรู้ใจเจ้านายทุกอย่าง สี่ เริ่มต้นจากตัวประกอบ กว่าจะเป็นนางเอกแถวหน้าอย่างทุกวันนี้ ถานซงอวิ้นเริ่มงานแสดงครั้งแรกในปี สองพันห้า และผ่านการรับบทเป็นตัวประกอบและบทสมทบมาหลายเรื่องก่อนจะได้รับบทนำ ห้า จบการศึกษาจากสถาบันชื่อดัง เธอจบการศึกษาจากสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาด้านการแสดงที่มีชื่อเสียงและดีที่สุดของประเทศจีน หก เรื่องราวส่วนตัวและทัศนคติ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถานซงอวิ้นเคยตกเป็นข่าวใหญ่ เมื่อเธอประกาศยกเลิกสัญญา กับแบรนด์กีฬาชื่อดังอย่างไนกี้ เนื่องจากประเด็นการใช้ฝ้ายที่มาจากภูมิภาคซินเจียงของจีน ซึ่งเธอเห็นว่าขัดกับหลักสิทธิมนุษยชน ต่อชาวอุยกูร์ แสดงให้เห็นถึงจุดยืนที่ชัดเจนของเธอในเรื่องนี้ เจ็ด รางวัลและการยอมรับ Forbes China ได้จัดอันดับให้ถานซงอวิ้นอยู่ในรายชื่อผู้ทรงอิทธิพลในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นรายชื่อของบุคคลที่มีอิทธิพลต่อสาขางานอาชีพของตัวเองที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ปี และได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเจ็ด จากเรื่องรักร้ายของยายต้มตุ๋น แปด เป็นนางเอกไซมินิ ถานซงอวิ้นมีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งจัดว่าเป็นนางเอกไซมินิที่น่ารักและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และแฟนๆ มักเรียกเธอว่าเซเว่น ซึ่งเป็นชื่อเล่นของเธอที่หลายคนรู้จัก